แต่มึงซูมไปที่หน้ามันด้วยนะตอนมันขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วได้ไงมันขึ้นมาแล้ว มันกำลังงงมันก็ น่าเยี่ยมมากนี่อีย่างศพเลย
อีกศพ
สุดยอดเลยนะอีเรา
ปากดีมิสแกน มิสแกนมิสแกน
ปิงชิลิง ลิงอีลิงอี
ตอนมาเห็นเลย
ไม่เห็นเพราะคุณหลับ นี่นะครับเขาจุดไล่ยุงกันอยู่นะครับผมส่วน ทุกคนกำลังเข้าไปสู่ คาร์บอนไดออกไซด์
ฝนไม่ต้องกลัว
กลัวทำไม
ใช่ไหม
ใช่
กลับไปให้กินยา
ใช่ ใช่
ที่อะไรหยุดพูดแล้ว
ใช่พูดอีกก็ถูกอีกใช่
มานี่ไม่ผิด
พูดมาก็ถูกต้องอยู่ใช่
แล้วมาทำอะไรที่นี่วะ
ใช่เหลียวไม่เห็นหรอก
มันถ่ายกล้อง
ถ่ายกล้องหน้าหามาโผล่กล้องหน้าหน่อยเยอะ เฮ้ยมาแล้ววิ่งแบบโตมาเลย
霞の呼吸、三の型、火山のしぶき
ปานหมอกเฮ้ยเบียวเบียว ไปปานหมอกเบียวเฮ้ย อ้าวอ้าว เลิกเล่น เลิกเล่นแล้ว
จางและควัน
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน
มันคืออะไรนะ
มันคือที่ใส่อันนี้ที่ใส่ขวดที่ใส่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แก้วน้ำ วุ่นวายจังวะ
นี่ก็เบอร์นี่
ไหนสแลมดังสแลมดัง กองเท่านี้แต่ว่าตัวเท่านี้เอง
มึงเห็นมีฮอกไหม
เศร้าอ่ะเก่าวางไว้
ทำกล้องใหญ่ไว้ไหมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่มีอะไรน่าสนใจ
มีฮอกอะไรวะ
นี่สเปซบอลลี่
เฮ้ยมีฮอกอะไรนะ วันเลยนะ
วันพืช
เพจหลบ
มาไต้หวันต้องชิมนะฮะแต่มาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้
ไปครับไปกันต่อ
ไปกันต่อครับผม
มันปกเปียกมากมึงดูดิ
ลองเล่นดูดิ
มันไม่เอียงขึ้นให้กูด้วย
จะไปทางจีอย่างเดียวเลย
กูบอกแล้วว่าอย่าไปเล่น
ไปเราไปกันเถอะ
ไปดีกว่าไม่เอาไม่เข้าไม่เข้ากูกลัวทำแตก
อะไรจะเสียตังค์เลยอย่าไปทำเลยนะ
คนดังแล้วไปอยู่
คนดังคนดังคนดังดง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับสัมภาษณ์ได้ไหมครับคุณจะเลือกอะไรครับระหว่างไปเดทกับเพื่อนผมหรือเงิน100 บาทครับ
100 บาทครับ ช่วงนี้ขาดสนตังค์อยากได้ตังค์สุดๆเลย
แบตคุณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แบตผมเหลือ 73% ครับ
ส่วนลด 73% นะครับ
อุ้ย
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ คุณทายได้ไหมครับว่าตอนนี้แบตผมเหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณทายถูกเดี๋ยวเพื่อนผมจะซื้อของให้ครับ
เฮ้ยเอ้ยลองทายดูดิ
แบตโทรศัพท์ผมเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
กด Shopee ได้ไหมครับ32ครับ
32แล้วครับ ดูได้แล้ว 78ครับ
โอ้แต่ใจนะครับไม่ได้ครับผมโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เย้กูเกือบเสียเงินไรเหี้ย
สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ได้ใช่ไหมครับได้ครับได้ครับ คุณจะเลือกอะไรครับระหว่างเงิน100 บาทกับไปเที่ยวกับเพื่อนผมครับผมขอเลือกเงิน100 บาทโอเคครับไม่เสียใจครับ เดี๋ยวคุณช่วยทายด้วยนะครับว่าแบตโทรศัพท์ผมเหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณทายถูกเดี๋ยวเพื่อนผมจะซื้อของให้คุณครับ20มาดูพร้อมกันนะครับ78ครับ เสียใจด้วยนะครับ
เสียใจด้วยนะครับโอ้อดเลยอดเลย
ใครแบตเหลือ20ไว้สัก
จริงเพิ่งเช้าอยู่เลยตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมมีหลานนะครับผมเรากำลังเดินดูสถานที่ที่สวยงามนะครับที่เขา มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีพื้นบ้านนะครับผม
可以问你吗？我可以问你吗？你知道吗？现在我的手机有电多少？如果你
对
答案对，我的朋友给你
100块。
为什么是1块？
1000块，1000块。
เอา 1000块。
他说51块。78。
对呀，不对不对不对，哎，再见。
กูไปชิมไอ้นี่ใช่ไหมไอ้หมูแท่งๆอ่ะ
เออ
แล้วแบบมันมีกลิ่นเหมือนเปลือกเลมอนอ่ะ
เออ
กูก็เลยทำหน้าแปลกๆใส่เขาแบบ กูรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
ทุกคนเราจะทำอันนี้ให้ดู
นี่นะครับวันนี้เรารวมหัวกันใส่กางเกงช้าง
ไม่เราจะทำอันนี้ให้ดู
ไหนไหนทำเลยโชว์โชว์
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
เดินหนีเลย เนี่ยเธอเนี่ยโอ้โหจะไม่เจอกับเธอนานมากเลยนะเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานมากเลยอะแล้วแบบ นานๆทีเราจะได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2
โอเค
โอเคโชว์โชว์今天怎么样？
吗？
今天
不好。
我为什么？为什么？
哎呀，我花钱呢，
我
我没钱了。
在那越南有吗？越南有吗？
有สนิก吗？
สนุกสนาน
มันสนุกขนาดนั้น
要去哪里？
No <laughs> no ทุกคนกำลังต่อแถว รอสองคนสามคนข้างหน้า
ใจเย็นๆอย่าเบาๆอย่าเบา
มึงเราไม่เหมือนคนมาทำอันเนี้ยเราเหมือนผู้ประสบภัย
มาทำอะไรกัน
มาเที่ยวไงเพื่อน
เรามาดูต้นหอมบ้านเขาอาซี่อิมากานามู
What?
แม่ง
ยังไงวะอาซี่แม่ แม่
อิตากินามู อิตากินามู
มึงมีอึ่งไข่ปะ
ไม่มี
มีอะไรนะ
อึ่งไข่
มึงมาหาอึ่งไข่อะไรไต้หวันไม่น่ามี
ไม่น่ามี ทักทาย
ซับ อะไร
เฮ้ยทำไมทุกคนเนี่ย
เฮียถ่ายซ้ายถ่ายขวาเลยวะ
เซเลบบอส
ท่านหนึ่ง เอาดึงนี้ ดึงมาตรงๆ
ไปแล้วล้างครับล้างไปแล้วไอ้ปาล์ม ตอนนี้เราก็ได้หัวหอมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ไปทำกับข้าวหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวเขาบอกให้เราไปทำนี่ กำเท่าฝ่ามือ โอเค เดี๋ยวรอดูครับผมเป็นไงบ้างพี่เกื้อ
แล้วมึงดูชุดกู
อ้าวโอ้ชุดผมขาวกูขาวจั๊ว เอ อันนี้คือที่ล้างโคลนนะคน โอ้ยขาวเลยขาวจั๊ว จั๊วเจี๊ยวอ่ะ
มึงมันไม่ง่ายเหมือนในคลิปเลยอ่ะ ใส่แค่นี้พอจบ
อันนี้คือเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลอง เลขของเราเราเลข7เราเขาเรียกแล้วเดี๋ยวมาชิมกันว่าฝีมือผมจะเป็นผมใส่ผักน้อยด้วยไง เป็นคนชอบกินผักนะแต่ว่าไม่อยากกินอ่ะวันนี้ไม่อยากกินผักเท่าไหร่ ก็เลยใส่น้อยไป อะไรของมึง
แต่กูไม่รู้ว่าไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าไหน
มึงรู้ปะล่ะ
กูไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูรอเขาเรียก ได้แล้วครับวัยรุ่น เลขอะไร เลข9เลข7เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปชิมกันว่าเป็นไง โอเค let's go ปลารู้สึกว่า ทำไมมันเค็มวะ งง มันเค็มอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผงหรือเปล่าแต่ว่ามันเค็ม อาจจะใส่เยอะไปเอาแล้วก็ดีกว่า แล้วก็ กลับไปฟอกไตครับเค็มปิด ก็คือ ทุกเห็นซอสแดงไหม คือตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นซอสแบบว่า เหมือน หอยทอดเว้ยแต่มันไม่ใช่แบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่แม่งเค็มปีเลย ถ้าใครมาก็ อย่ากินนะครับอย่าใส่เยอะ ไม่เป็นไรกินได้ครับ